รู้ความคิดแล้วได้ไงวะ เขาต้องแน่นะครับ เราคิดอยู่ในใจ คนอื่นว่าไงวะ ต้องยกย่องคนนั้นนะ เขาแน่โอเคนะครับ เราไม่ต้องมายกย่องเรา ยกย่องคนนั้น นะครับ โอเคคุณ กัญญานะครับผ่านนะครับ เวลาคนอื่นคิดไม่ดีทำไม่ดีกับเราแล้วเราตอบโต้เขาคืนมีความรู้สึกว่าเราร้อนรนและทรมานใจ แต่พอเราปล่อยวางไม่ตอบโต้คืนกลับมีความรู้สึกโล่งอกสบายใจดีค่ะถ้าเป็นลุงนะฮะเขาคือเขาเราคือเราทันทีตรงนี้นะ <laughs> ตีแตกตัดตกอ๋อนั่นคือเขานี่คือเรา มันจะโอ้ชีวิตจะง่ายขึ้นเยอะ นะแยกเขาแยกเราเนี่ย ลุงเข้าใจแล้วค่ะ ไม่สุดโต่งอยู่ตรงกลางไม่รักไม่ ต้องไม่รักแล้วก็ไม่เกลียดในภาษาที่ดีมากครับไม่ ฉันไม่รักเธอแล้วแต่ฉันก็ไม่เกลียดเธอนะ ฉันทำให้เธอได้ทุกอย่างกันแล้วกันนะ แต่ถ้าจะให้มารักหงอแงเงี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ฉันประมาณนั้น <laughs> โอเคไหมครับ ถูกต้องครับ ไม่รักกับไม่เกลียดนี่เป็นดีที่สุดครับ คำสองคำนี้พยายามไม่คู่กัน แล้วมันจะปรับใจเป็นกลางได้นะครับ แล้วพูดคำเราพูดอยู่คำเดียวด้านเดียวเนี่ยมันสุดโต่งแน่นะครับ แค่ภาษาพูดภาษาเนี่ยก็สุดโต่งแน่นะ ไม่รักไม่เกลียดนี่คือตรงกลาง เนี่ยนะคนประเภทนี้จะถือว่าอะไรก็ได้ยังไงก็ได้ แต่ไม่ใช่ใครก็ได้นะโว้ยมันจะมีหลักของมันอยู่ นะแต่ไม่ใช่ใครก็ได้นะโว้ย มันจะออกมาในรูปแบบนั้น นะคนที่มีความคิดเนี่ยคุณแมทนาเนี่ย โอเคนะเข้าใจตรงกัน สิ้นสุดการยึดรักมาก <laughs> รักมากยึดมากใช่ ไม่รักแต่ไม่เกลียดเป็นการตัดภพตัดชาติใช่ครับมีโอกาส ตัดภพตัดชาติแปลว่าเป็นชาติสุดท้ายนั่นแหละครับมีโอกาสใช่ว่ามีโอกาสกันแล้วมีโอกาสเร็วด้วยนะครับ เขาเรียกมัชฌิมาปฏิปทา ใจเป็นกลางกลางอย่าสุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ไม่สุดโต่งด้านรัก และไม่สุดโต่งด้านเกลียดนะครับ ก็ไม่รักไม่เกลียดก็ถือว่าเป็นภาษาที่ไม่สุดโต่งก็แปลภาษากลางๆ โอเคนะ ยึดตรงนี้เป็นหลักลองดูครับพิจารณาได้ทำให้ใจเราเนี่ยนุ่มเยอะแล้วจะเข้าใจถึงเข้าพูดถึงก๊อดเราจะเข้าถึงก๊อดได้ง่ายนะครับไม่ใช่เข้าแค่ได้แค่ภาษานะครับ รู้แต่ภาษา มันไม่เข้าไม่ได้ ภาษาเป็นตัวกั้นด้วยนะครับไม่รู้ไว้ <laughs> ก๊อด ก๊อด ก๊อดก็คือภาษาอีกแหละครับ <laughs> ใช่ป่ะ โอเค เอาเราจบข่าวเอาต่อไปนี้